เคลือบเคสโทรศัพท์ด้วยอะไรดี ระหว่าง Epoxy resin เคลือบแข็งใส หรือว่าจะเป็น Epoxy resin เคลือบนิ่ม ส่วนของเคสโทรศัพท์ที่เป็นเคสแข็ง เราแนะนำใช้ Epoxy resin เคลือบแข็งใส ส่วนเคสนิ่ม เราแนะนำใช้ Epoxy resin เคลือบนิ่ม ส่วนวิธีเคลือบก็เหมือนกันครับ เริ่มจากทำที่ยึดเคส และปรับระดับน้ำไม่ให้เอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง สำหรับเคสแข็งเราใช้ Epoxy resin เคลือบแข็งใส ผสมน้ำยา2ต่อ1และคนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ส่วนถ้าเป็นเคสนิ่มเราใช้ Epoxy resin เคลือบนิ่ม ผสมอัตราส่วน3ต่อ1คนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ส่วนการผสมสีและเคลือบเหมือนกัน โดยเราจะแบ่งส่วนผสม Epoxy และผสมสี ผงมุก และกากเพชรตามชอบ เคลือบสร้างลวดลาย ทั้งสองชนิดใช้เวลาแข็งตัวประมาณ 12 ชั่วโมง แค่นี้ก็ได้เคสสวยๆตามต้องการแล้วนะครับ และนี่เป็นเคสที่ใช้ Epoxy Resin เคลือบนิ่ม มีความยืดหยุ่น ลองทำกันดูนะครับ ถ้าติดปัญหาอะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ